สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ รถตู้คาร์โก้เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ REVO นะคะ นี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะนี่ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถตู้คาร์โก้ที่เปิดได้ สาม ทางนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะ อันนี้คือเพิ่งมาเลยนะคะ ลูกค้าเปิดได้ สาม ทางเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้ความสูงของเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ถ้าภายในความสูงก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่า คันนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ มีกุญแจสำรองด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อันนี้คือให้เห็นเดิมๆเลยนะคะ ว่าเพิ่งเข้ามาใหม่กิ๊บๆเลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ คันนี้ก็จะมีแอร์แบ็กนิรภัยนะคะ คู่หน้าคนขับนะคะ เลขไมล์ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะสำหรับตู้คาร์โก้คันนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารถตู้คาร์โก้นะคะ อ่า สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้เปิดได้ สาม ทางเลยเนาะ อย่างที่พลอยแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ความสูงก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ภายในอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ คันนี้ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะคะ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ หรือว่าจะผ่อน เจ็ด ปีก็ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพลอยได้เพิ่มเติมเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพลอยจะนำรีเสนอรีวิวคันไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ